อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมวันนี้เราก็มาจับเป็น อาร์ โอ อี นะครับผมต้อนรับปีใหม่ซะหน่อยนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับผม จัดไปครับผมขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ถ้าน้องดูคลิปพี่ก็ขอให้ดีๆเข้าไปใหญ่นะครับผมเอออย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะจัดไปตอนนี้เราก็มาเล่น อาร์ โอ อี นะครับหรืออ้อยเนี่ยของเรานั่นเองนะ เออก็จัดไปครับผมตอนนี้ดูจากทรงแล้วน่าจะเสียเปรียบยับยับนะครับ ฝั่งผมแม่งมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม คือหลักๆที่ผมรู้สึกว่าแบบไม่โอเคสำหรับผมนะสองตัว ก็จะมีแรดนะครับผมกับซูเปอร์แมนนะเออเพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่ไม่ได้ combo กับใครอ่ะ แม่งไถออกอย่างเดียวอ่ะนั่นแหละผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเออโอเคเอ้ยไม่รีบนะครับฟ้าผมน่าจะโดนเวทนะ โอเค ทีมผมไม่ไหวนะเพื่อน เล่นไปก็เสียเวลานะ มาบนไม่บอกเลยจริงๆไอจวดเองก็น่าจะเห็นนะเว้ยเออ นั่นแหละครับผมจัดไป ฟาร์มไปก่อนนะผมไม่มีอะไรมากนะพยายามเล่นให้สี่ก่อนแล้วกันนะครับเออจัดไปครับผม เฮ้ย ตายนะอ่าโดนตายโอเคครับฟิกแล้ว เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเฮีย เกือบแล้วกูปล่อยแม่งตายเลย <laughs> กูปล่อยแม่งตายเลยแล้วกันช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ skill เราไม่ไม่มีนะ อ้าวตายหมดนะครับผมทีมผม โอเคไม่เป็นไรนะเราไม่ต้องกลับนะครับเรารอเคลียร์ wave ตัวเงินตัวทองนะเพราะเหลือ creep รวยอยู่โอเคเก้าสิบสองบาทนะครับผม จัดไป ตอนนี้ทีมเราน่าจะโดนเวทยับๆนะฝั่งนู้นแบบต้นเกมจ๋าเลยนะครับ ตัวละครค่อนข้างแบบ ดูดเลือดทุกตัว มีเอลสุตัวเดียวที่ไม่ดูดอ่ะเออแค่นั้นแหละ แต่มันจะสู้เราได้หรือเปล่านะครับผมโอ้โหทีมกูยับอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับผม เราก็ฟาร์มไปก่อนนะเราไม่เล่นนะครับอันนี้เราเล่นกด solo rank นะ ทีมมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ละตา เฮียคนแบกหัวจะปวดเออแต่ก็ไม่รู้ว่าตานี้จะได้แบกหรือเปล่านะ แต่ก็ขอให้ได้แบกแล้วกันนะครับผม เราไม่ไหวนะตอนเนี้ย โอ้โหเยอะเกินนะเยอะเยอะ ไม่ไหวนะครับต้องปล่อยนะ ต้องตายแล้วเออเลอโดดใส่ทำไมอะเพื่อนโอ้โหเฮียเวลงเวเลสโอ้โห เฮียอยู่กันครบนะครับไม่ใช่เวเลสดีมาเกนก้า ไอสองตัวนี้เองเหรอวะทำไมมันโหดจังวะ มันดูดเลือดมันตัดเลือดยับอะนะทุกคน โอเคครับไม่เป็นไรนะ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับไม่รีบเล่นนะ รีบเล่นเดี๋ยวจะซวยเอานะครับเล่นอ้อยต้องหาตังค์ก่อนนะ เรามี item ยังไงเราก็แบกอยู่แล้วนะครับผม ไม่มีอะไรมากน้องๆฟาร์มไป ก็ต้อนรับปีใหม่เลยนะคลิปแรกบอกเลยหวานเจี๊ยบแน่นอน เฮ้ยเอาเรื่องนะไม่เล่นนะครับไม่มีตัดเลือดสู้ยากจริงๆนะครับไอ้พวกตัวอย่างนี้นะถ้าเราไม่มีตัดเลือดเนี่ยเราก็ต้องมี item ที่ค่อนข้างแรงนะครับแบบออกได้เป็นริวทูธอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นไหวแน่นอนนะทุกตัวนะครับ จัดไป โอเคครับได้โซลิเวอร์แล้วนะอันนี้ผมออกโซลิเวอร์ชิ้นแรกเลยนะครับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าธรรมดาก่อนนะเฮ้ยตาย ไม่รอด แล้วมึงจะรอดยังไงล่ะ skill กูครบขนาดนี้แล้วมึงจะรอดยังไงล่ะน้องเออโอเคกลับบ้านก่อนครับอุ้ยหยานมาว่ะ มันไม่มาหาเรานะ ถือว่าดีครับ ใจเย็นนะเพื่อนค่อยๆเล่นนะครับเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วเห็นปะ ถ้าเราค่อยๆเล่นแบบใจเย็นๆนะไม่จำเป็นต้องรีบเล่นเลยนะ คือถึงเราจะเป็นตัวต้นเกมก็จริงอะครับแต่ ต้นเกมนะที่นี้คือ มันไม่ได้สามารถจะต้องบวกได้ทุกไฟอะไรอย่างงี้นะเออเข้าใจ feel ปะ นั่นแหละ มันมันไม่ได้สามารถบวกได้ตลอดนะโอเคแรดลัดกูไปละตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรนะให้มันลาดไป เอาเอาไอ้เฮียอันนี้ไม่ใช่ละ เพื่ออะไรวะ ไอ้เฮีย คือกูไม่รอ wave creep มึงเหรอ เพื่ออะไรอะ เอาตัวหนึ่งก็น่าจะพอมั้งจริงๆอะ คือลาด buff ป่าอย่างงี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออแล้วแบบ เฮียกู ช่างแม่งนะครับ เราไม่สนใจอยู่แล้วนะไอ้พวกเฮียอย่างงี้ ขอโทษทีนะผมจริงๆผมไม่ค่อยด่านะ อันนี้คือแบบว่ารู้สึกว่ามันอ่าถ้าอีกถ้าตัวนี้อีกกูว่าไม่ใช่ละนะครับถ้าตัวนี้กูจะด่ามึงนะครับอ่าโอเคไอ้เฮียนะครับอันนี้คือด่าแบบจริงจังเลยนะ ไอ้เฮียมึงมึงเอออะ ขอโทษนะที่จะบอกว่าแรดแบบว่าตัวละครมึงเอามาเล่นคนเดียวอยู่แล้ว แล้วมึงยังมาทำตัวเฮี้ยๆอย่างนี้นะ โอเคจัดไป กูเอาหมด อ่าไอ้เฮีย สวยแตกหนึ่ง มาเลยแตกสอง เวอร์กูสไปเดอร์แมนลาดไปดิเฮียเป็นไงล่ะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างอะเวลาโดนลาดไอชิบหาย คือเล่นเล่นแบบกระโหลกเองนะไอเนี่ย ดูป้อมเปิ้มมันก็แบบเคลียร์ทิ้งหมดนะไม่ไม่กันไม่อะไรนะครับอ่าดูมันเอาอีกนะไอตัวนี้ อ่ามันได้ไปไม่เป็นไร นั่นไหนทำทรง warp ใส่ ไม่ได้เก่งไม่ได้ไม่ได้ฉลาดเลยครับมึงโง่ด้วยซ้ำนะครับแรดกูบอกแค่นี้ เฮีย ทำตัว ทำตัวเป็นเด็กนะครับผมโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับ นี่ครับอันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะที่ผมชอบตัด wave ไอ้พวกโง่นะครับ ด่าแม่งก่อน มึงทำไปเพื่ออะไรวะ เออคืออยากรู้แค่นั้นอะมึงทำไปเพื่อ เพียงเพราะกูตัด wave มึงเหรอ อ่ะจริงๆนะครับผมไม่ได้ไอ้นี่นะแต่พวกโง่ๆแบบเนี้ยตัด wave แม่งไปเลยนะครับมันไม่มีประโยชน์ เฮ้ย อุ้ยซูเปอร์แมนกูตายโอเค คือเอาตัวมาเล่นคนเดียวตัวเองเล่นไม่ได้นะครับ ตัด wave ก็ไม่ได้นะทำอะไรก็ไม่ได้ เอาเวลาที่มา last buff ผมเนี่ย เชื่อไหมไปเดินเคลียร์ wave lane อื่นอ่ะมันจะรวยกว่านี้อีก ผมบอกตรงนะครับ คือคนเราเล่นมันก็ต้องหาวิธีเล่นปะเฮ้ย ไม่รอด ก็มาดิ กูเอาสุด ดูเดี๋ยวเห็นนะเนี่ย มึงไม่รวยเพราะอะไร เพราะมึงไปยืนตรงนั้นอะเห็นปะเห็น minimap ไหม เออ คือ คือ wave เวิร์มึงก็ไม่มาเคลียร์ไม่มาตัดอย่างเงี้ย เวลาผมตัดมันก็ไม่มาอย่างเงี้ย เข้าใจปะ แล้วทีนี้จะมาแบบว่า เฮ้ย มึงนี่นะ มึงนั่นนะเนี่ยดูตังค์มันสามพันครับ ผมไม่อยากจะด่าแม่งหรอกนะ จริงๆผมก็อยากโยนนะ ปกติผมขายของทิ้งแล้ว บอกเลยนะครับ ผมนี่ถ้าเจอแบบนี้ผมขายของทิ้งนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเออผมก็ตั้งใจเล่นอยู่ ผมจะดูดิว่า มันจะทำยังไงต่อนะ เออ ปกตินี่ถ้า last buff ผมตัวหนึ่งโดยไม่มีเหตุผลนะ ผมก็ ผมก็โยนแล้วนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากแบกไอ้พวกโง่ๆอย่างนี้นะครับ ไม่รู้นะ เออ คลิปนี้อาจจะด่าหน่อยนะ <laughs> รบกวนเพื่อนๆทนรับฟังหน่อยนะครับน้องๆ เออ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างผมก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ว่าเคยเจอไอ้พวกประมาณนี้ไหม เออ คือตัวเองไม่ได้เล่นเก่งอ่ะ เข้าใจปะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรได้เลยนะครับ คือเอาง่ายๆไม่มีประโยชน์อ่ะ แค่นั้นอ่ะ คือแล้วมันเป็นตัวละครที่แบบ มึงต้องเล่นคนเดียวอยู่แล้วอ่ะ แล้วมึงต้องมีฝีมือต้องมี skill play ถึงมึงจะเก่งอ่ะ เข้าใจปะเออ แต่ถ้ามึงทำอย่างนี้ เล่นก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ แล้วยังมาทำตัวอย่างนี้อีก ภาระทีมชัดๆนะครับผม ไม่มีดีกว่าเอาจริงๆเออ ถ้าถ้าเลือกได้นะ ไอ้แรดกับแวนการ์ดสักตัวนึงเนี่ยผมเอาแวนการ์ดยังคุ้มกว่านะ แวนการ์ดยังตีป้อมได้นะที่นี่ทำที่อะไรไม่ได้นะ เออทำได้อย่างเดียวแบบปั่นป่วนเพื่อนๆในทีมนะครับ เอ๊ะเฮียกูด่ายับเลยทีนี้ <laughs> เอาได้นะ ตอนแรกเราไม่ไหวนะครับ ตอนนี้เราไหวละอาเลน มาเดเฮ้ยเฮียชิบหายละ ตายไปเดสวย จัดไป โอ้ยสกอร์เราตีตื้นมาแล้วเหรอ สิบสองต่อสิบสี่เอาวะ อือหือดู เอา dark แล้วกันนะครับ ให้เพื่อนมันโซนกันไปนะ เออไปเล่นเลยเพื่อน ไปเล่นกับพวกมันเลย จริงๆให้ซูเปอร์แมนไปโซนได้นะ เออ ผมมี smite อยู่นะครับ ถ้าซูเปอร์แมนไม่โซนเนี่ยอาจจะเสียได้ เฮ้ย เอาซะหน่อยดีกว่ามั้ง โอ้โห ชิบหาย ถอยเลย ซุป โอ้โห ตายเลยเหรอ แรงเกิน โอ้โห ซุปก็เข้าสุดเกินนะ จริงๆผมไม่ได้กะจะเอาสุดนะครับ ผมคิดว่าเอออาจจะโหดไปโดนเอลสุนะ <laughs> เหี้ยเอลสุอยู่หลังมาเกงก้านะครับผม แต่ซูเปอร์แมนกูเข้าสุดไง ตายซะ โอเค ไม่เป็นไร ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ตอนนี้สกอร์เรามาแปดตัวแล้วนะ โอ้โห ขนาดเกมเราแบบค่อนข้างเสียเปรียบนะ จริงๆมันเสียเปรียบไหม มันก็เสียเปรียบนะ เอาจริงๆอ่ะ ผมเล่นกลับมาได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ผมเพราะผมไม่มั่วไง มาเลย เอาเปล่า แต่ผมไม่เอานะ ไม่ไหวนะครับ มาเกนก้านะ เหมือนจะไหวนะ แต่ไม่ไหวนะ เอาจริงๆ เล่นกับมันยากนะครับ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องไปแบบไปสู้อะไรมาก ดู ไอ้เฮียแม่งมาลาดคลิปกูทุกตัวนะ มึงลาดคลิปกูกูก็ตัด wave มึงอะแค่นั้นอะเออ กูไม่ซีอยู่แล้ว อ่ะดูดูเห็นไหมดูมันจะมาล้าผม ไว้ เพอเจอนะไอ้เหี้ย ไปไปครับเราไม่ต้องสนใจแม่งนะเดี๋ยวผมค่อยด่าแม่งทีเดียวตอนท้ายเกมเฮ้ยหยาน สวยหยานแตกนะรอเอลสุนะครับ เอลสุอยู่ไหนโอเคเจอละกูเจอตัวแล้วไง เพื่อนช่วยด้วยเฮียไม่มีใครอยู่กูเลยมีกูอยู่คนเดียว ชีพหายเลี้ยวนะครับผมโอเค เฮ้ยเคียเวเลสมาดิ อย่าเกี่ยวโดนโอ้โหโดนอีกมาดิครับ ก็มาดิโอ้โหชิบหายละเฮ้ยได้อยู่นะ ขอให้ถึงขอให้ถึงไม่ถึงวะ เฮียละกูควรดิ <laughs> คิดจะจะสวนพี่เหรอน้องโอ้โหพี่มันแบกเกินสิบเอ็ดคิวนะครับมาเกนก้าไม่รอดจังหวะนี้ มาดิ ก็มาดิครับโอเคสวย เก็บมาหมดนะ จัดไปเดี๋ยวไปเอา buff ฟ้าก่อนเฮียแรดอยู่อีกแล้วไอ้เฮียแม่งมาเอา buff ฟ้ากูอีก <laughs> ไอ้เฮียนี่ ไอสัตว์เฮียจริงๆ เฮียเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจบเกมก่อนไอ้เฮียกูจะไปดูรูปมึงดิดูเบ้าแม่งนะ กูจะประจานแม่งลงเฟซลง YouTube กูเนี่ยแหละเฮีย <laughs> แม่งเฮียจริงๆ ขอโทษนะทุกคนที่แบบด่าหน่อยนะเออแต่แม่งแบบผมไม่อยากด่าแม่งเลยเสียสมาธิเล่นเข้าใจปะ คือเราเล่นแบบชิวๆของเราไปแล้วกันนะครับคือมันไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยมันไปนะคนอื่นยังมีประโยชน์นะเออเอาจริงๆอ่ะ อันนี้เอ้ยโหโดดไม่ติดเกือบละเกือบละ เดี๋ยวไปเอา buff ฟ้าแม่งก่อนนะ มึงเอา buff กูเอา buff ทีมมันก็ได้วะ เฮีย เฮ้ย เอาได้นะเพื่อนเอาหูเฮียทีมกูตายก่อน ก็มาเลยครับโหนไป ลงมาเลยเออถอยเลยปล่อยเฮียแลนแม่งไป ตอนนี้เราได้เฟนริวทูแล้วนะ คือถ้าเราได้เฟนริวทูอะทุกคนคือเรื่องตัดเลือดอะบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นเลยนะครับ ถ้าเรามีเฟนริวทูนะครับเพราะว่า damage เรามันจะแรงนะครับไอตัวเด้งเลือดมันเด้งไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแบบไม่ต้องออกก็ได้นะส่วนตัวผมนะอันนี้คือแบบผมเล่นมาผมจะประมาณนี้นะครับถ้าผมรวยผมมี item ที่ค่อนข้าง รุนแรงแล้วอ่ะผมก็จะไม่ออกเฟนอ่าไม่ออกตัดเลือดนะทุกคน ผมจะลองแบบฝืนออก item damage หลักๆไปเลยนะครับพอมันออกมาปุ๊บเออถ้ามันเบอร์ชุดเดียวหายอย่างเงี้ยโอเคเราไม่จำเป็นต้องไปออกไอ้พวกตัดเลือดนะเออแต่ตอนเนี้ยถามว่าควรออกไหม ควรนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่งดูดเลือดสี่ตัวทุกคนอันเลนมาเกนก้าหยานเวเลสนะครับ ก็คือแบบ แม่งตัวดูดเลือดโหดๆทางนั้นอะเออเข้าใจปะ ก็เลยแบบ จริงๆทีมเราก็ควรจะออกนะครับแต่เออร์เลอร์น่าจะออกนะแต่ไอ้เคียแรสเนี่ยแหละไม่ออกนะครับไอ้ตัวปัญหาเนี่ย คือ เอาตัวมาเล่นคนเดียวแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้เพื่อนอะไรเงี้ยเออผมไม่รู้หรอกมันทำอะไรหรือเปล่านะแต่เราอคติละเพราะมันกวนส้นตีน ก็มาเลยตายนะติด curse เฮ้ยเอ โดดสวน ก็มาดิจะเอาใครอ่ะ เกินไป สิบห้า kill นะครับแบกจัด assist ไม่มีสักตัวนะแล้วก็ไม่ตายด้วยนะผมไม่มั่วเออตอนเนี้ย เอาเรื่องปะเอาเรื่องน้องดูแลจำแนะนำไปใช้นี่โคตรโมนะครับยังหัวร้อนกับแรดอยู่เลยกูเฮีย ไอ้เฮียแม่งเฮียจริงๆอ่ะเออจะให้ทำยังไงได้นะครับต้องบ่นเอ๊ะ ไอ้นี่มันกวนส้นตีนด้วย คือผมแบบไม่ค่อยมาด่าใครออกคลิปอย่างนี้นะ ปกติผมด่าก็เก็บไว้ในใจนะเออพยายามทำคอนเทนต์พยายามทำอะไรให้มันแบบว่าสนุกสนานนะไม่อยากหัวร้อนนะครับ เฮ้ยโอ้โห flicker อีกโอเคไม่เป็นไรนะไปเอาป้อมบนแล้วกัน พี่มาแล้วจู้ เฮ้ยมันกล้าอะไรอะไรเล่าไปดีกว่ามันกายิงให้ทีสวย มันกายิงบ้านแตกหมดนะครับน้อง ถอยดีกว่ามั้งเพื่อนมันเกิดหมดแล้วนะ ทีมไหวปะล่ะทีมไหวผมก็ไหวอะแค่นั้นอะ โอเค ไป เฮ้ย เฮ้ยได้ได้ได้อย่างนี้ไหวนะ โอ้โหไม่ไหวแล้วมั้ง ก็มาเดเวเลสโอ้โห ก็มาดิครับโอ้โหโคตรเซ็ง เฮ้ยขออีกตัวเออโอเค จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ การเล่นอ้อยโคตรแบกนะตอนนี้แล้วก็เจอไอ้พวกป่วนปั่นประสาทนะครับกวนตีนนะเออ เหี้ยจริงๆนะครับไม่ใช่แรดนะเดี๋ยวกูจะเปิดหน้ามึงนะครับผมขอให้แม่งตั้งรูปโปรไฟล์เฮ้ย กูอยากจะเห็นเบ้าแม่งจริงๆเลยพวกเล่นเหี้ยๆอย่างเงี้ยนะครับ คือบางทีผมไม่ได้หงุดหงิดอะไรนะแบบเออเอาไปตัวนึงผมไม่ซีหรอก กับการที่ผมเอา wave มันอะเข้าใจปะแต่มันเล่นตัวละครที่ทำ wave ช้าอะไรช้ามาอยู่แล้วอะแล้วมันก็ยังยึกยักยึกยักไม่เดินมาเคลียร์ wave อีกไปยึกยักตรงนั้นตรงนี้คือมึงเล่นดักแล้วมึงไม่มาเคลียร์ wave มึงจะบอกว่ากูไม่ลองไม่ได้มึงจะรอให้เขามาตีป้อมมึงเหรอเข้าใจปะเออแล้วกูเป็นป่ากูต้องเดินเกมไวอ่ะมึงเดินช้าเองอ่ะอันนี้มันเป็นความผิดของมึงนะพูดตรงๆนะครับกูเห็นแก่ตัวก็จริงแต่กูแบกจริงอ่ะเข้าใจปะสิบหกศูนย์อย่างเงี้ย คือสิบห้าศูนย์เออ คือแรดอ่ะอ่า damage มันเยอะนะถือว่ามัน damage เยอะนะถ้ามันไม่ติดปั่นครับตัดเลือดไม่มีนะ เห็น error คะแนน หกจุดแปด ไหมแต่ผมว่า error มีประโยชน์กว่านะครับเพราะ error มันมีตัดเลือดไงเข้าใจปะคือกูไม่ได้อคติกับแรดนะเว้ยแต่แรดมันทำตัวแบบนี้มันก็เลยทำให้ผมต้องอคติกับมันอีกนิดนึงเอออาจจะมีนิดนึงแหละเฮียนี่ดูเบ้าแม่ง เฮียอุ้ยสภาพเฮียเด็กกระโปกนะครับผมดูนะมีใครมีเพื่อนในที่นี้ก็อย่าไปเล่นกับมันนะครับผมงอแงงอแงงนะครับผมเล่นเอ๋อก็ยังทำตัวเอ๋อนะเออดูไอจีมันอะไปส่องกันแล้วกันเฮียเด็กเฮียนะครับก็ประมาณนี้นะเออไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะจริงๆอ่ะเพราะตอนนี้ผมก็แบกอยู่แล้วถ้าจริงๆผมไม่แบกมึงจะมีปัญญาแบกเปล่าแค่นั้นเองเออกูไม่ได้แบบว่าตัวเองเก่งอะไรหรอกเออแค่นี้แหละน้องๆต้อนรับปีใหม่ด้วยการหัวเราะแล้วกัน